ประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตป่าร้อนชื้น ที่อุดมไปด้วยป่าไม้เขียวชอุ่ม และสัตว์ป่านานาชนิด เรามีชายหาดทอดยาวถึง 2,600 กิโลเมตร และชีวิตส่วนใหญ่พึ่งพาการเกษตร ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติถือเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิต ทุกลมหายใจเข้าออก เรากำลังทำลายความสมดุล โดยการผลิตก๊าซเรือนกระจกที่เสมือนเป็นปราการ ปิดกั้นความร้อนจากแสงอาทิตย์ ไม่ให้ระบายออกไปสู่ชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น ฤดูกาลเปลี่ยนแปลง ผืนน้ำแข็งจากขั้วโลกค่อยๆละลาย ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น นอกจากการดำเนินชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว การเดินทางท่องเที่ยวก็มีส่วนก่อให้เกิดผลเช่นเดียวกัน หากสามารถวางแนวทางการเดินทางท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้ว โลกของเราก็จะบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นให้ลดน้อยลง ด้วยหลักการดังกล่าว จึงทำให้เกิดแนวคิด Seven Green Green Community ชุมชนท้องถิ่นสามารถผสมผสานเอกลักษณ์ของชุมชน ร่วมกับการท่องเที่ยวให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน
What these people are doing is not only living their normal lives, but also living in harmony with nature.
Green Heart การตระหนักในคุณค่าของวิถีแห่งธรรมชาติ เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการดีๆ ขึ้นมากมาย Green Service การบริการด้วยน้ำใจที่เอื้อเฟื้อ รวมไปถึงการดำเนินธุรกิจท่องเที่ยว ด้วยสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม Green Logistics การเดินทางท่องเที่ยวด้วยแนวคิดประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Activity กิจกรรมท่องเที่ยวที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน แต่ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอันสวยงาม
เราพยายามที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะได้เรียนรู้ถึงธรรมชาติ ได้เรียนรู้ถึงระบบนิเวศใต้น้ำนะฮะในแนวปะการัง พอรู้จักระบบนิเวศแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นถึงความสำคัญ เวลาไปท่องเที่ยวไม่ควรที่จะจับ ไม่ควรที่จะแตะต้องยืนเหยียบนะหรือเก็บปะการัง ไม่ซื้อปะการัง ซึ่งจริง ๆ แล้วปะการังในประเทศเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะซื้อขายกันได้ แล้วก็ครอบครองไม่ได้ด้วยนะฮะรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ อื่น ๆ ที่เก็บมาจากปะการัง อย่างเช่นพวกเปลือกหอยบางชนิดเนี่ยนะฮะเราสมควรที่จะเก็บไว้ในธรรมชาติดีกว่า
Green Attraction แหล่งท่องเที่ยวที่มีการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อคงไว้ซึ่งความสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติ
จะมีกิจกรรมที่เราเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาใช้เวลากับช้าง จากช้างที่เรามีอยู่ทั้งหมด 12 เชือก เราก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวกับเราวันหนึ่ง8ถึง10 ท่านนะครับก็ไม่อยากจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในปริมาณที่ เยอะๆ โดยที่เกินกว่าศักยภาพของพื้นที่หรือของจำนวนช้างที่จะรองรับได้ ซึ่งในระยะยาวอาจจะเกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ต่อความเป็นอยู่ของช้างในการที่จะใช้งานหนักหรือว่ามากเกินไปนะครับ
Green Plus การดูแลรักษาและฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยว สามารถทำได้ด้วยกิจกรรมหลากหลาย เพื่อให้โลกใบนี้ยังคงสวยงามต่อไป
ต้นทุนของการท่องเที่ยวหรือการดำรงชีวิตของมนุษย์โดยทั่วไปแล้วล้วนจะต้องพึ่งพาธรรมชาติด้วยทั้งสิ้นนะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้นนะครับ ก็ควรที่จะรักษาธรรมชาติให้ได้มากที่สุด นะครับ พร้อมกันก็ควรจะมีส่วนในการฟื้นฟูธรรมชาติที่เสียหายไป นักท่องเที่ยวมีกิจกรรม เช่นนะครับ ถ้ามาท่องเที่ยวแล้วสามารถที่จะมาปลูกต้นไม้มาสร้างฝายต้นน้ำลำธารเพื่อให้คงความยั่งยืนให้กับแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ
ประเทศไทย โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอนำแนวคิด Seven Green เพื่อเป็นสะพานเชื่อมโยงให้การเดินทางท่องเที่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ ได้มาพบกันอย่างสวยงามและยั่งยืน